ถ่ายไปนี่อยากดูคนเม้นต์เลย
ธรรมดาสามห้าด้วย มีแต่คนกดไลค์ค่ะ
มีแต่คนกดไลค์
เพราะมันน่ากิน ไส้ไส้ คิดถึงลูกสาวเลยอ่ะ ของโปรด ถ้ามาทานก็ห้ามเล่า เพราะว่าเดี๋ยวจะหิว แม่ห้ามเล่าเด็ดขาด
ห้ามห้ามคุยใช่ไหม
ห้ามเล่าให้ฟังว่ามากินอ่ะ อืม
ถ่ายคลิปเดี๋ยวบอกแม่แม่ค้าไม่ใส่ถุงมือไม่ใส่หมวก
ไม่เป็นไรค่ะ ร้านของเราร้านบ้านๆ
เออ นี่ก็ชอบดูนะเวลาเขาทำของขายชอบ่
ใช
เป็นคนชอบดูไปนั่งไปไหนไกลๆไปไหนไปไหนไกลๆเราก็ชอบมองเขาทำอะไรกินทำอะไรขาย
นี่หนูก็เอาไปลง อืม
เป็นคนชอบดูชอบมอง
งั้นหนูเอาไปเองก็ได้
ไข่เจียวหน่อย น้ำซุปหน่อยไหมเอ่ย
เอาค่ะนิดนึง เอาหนูเอาไปเองก็ได้ นี่นะคะทุกคน น่ากินมาก อ่ามีน้ำซุปด้วย ขอบคุณค่ะ อืมมีน้ำซุปให้ด้วยนะคะ อืมอันนี้บะหมี่แห้ง พิเศษ อันนี้สี่สิบบาท อันนี้ก็สี่สิบบาท กินเลย ดูหมูชิ้น หมูชิ้นเส้นใหญ่มาก กระดูกกระดูก กระดูกแบบเนื้อเนื้อ